สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดาวกกอกนะคะ
กดติดตามเขาให้หน่อย ย่าพิมพ์มันไม่ขึ้น
นี่นะคะ น้ำทั้งนั้นเลยนะคะ
มิยุกิภาษาไทย
เหมือนทะเลเลยนะคะนี่
ย่าไม่ได้พิมพ์พูดย่าไม่ได้พิมพ์ย่าพูดเอา
โอ้โห น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมนะคะ ดูสิ
นี่
ถ้าเราพูดแล้วมันจะเลื่อน
เนี่ยพิมพ์ขึ้นมามิยูกิ Channel ด้านบน
นี่นะคะนี่นะคะ นี่นะคะ โอ้โห
ไปมันบอกไม่แม่นมันลงไปแบบนี้
ใกล้จะถึงแล้วนะคะใกล้จะถึงแล้วนะคะ
อ้าวก็บอกให้กดแล้วก็กด
เรามองเห็นน้ำแล้วนะคะ
ให้เลยเจ้าก็ได้
ไม่เมื่อกี้ย่าไปโดนมือไง
น้ำท่วมนะคะน้ำท่วมนี่
นี่ไง
นี่นะคะน้ำท่วมนะคะ
อยู่ข้างบนมิยุกิ Channel กดเข้าไป
นี่แม่ดานั่งถ่ายอยู่บนรถนะคะ
กดติดตามกดกระดิ่งดูการแจ้งเตือน
นี่แถวนี้ก็มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยนะคะ
กดกระดิ่งด้วย เออ มันจะมีกระดิ่งกิ้งกิ้งน่ะ ข้างบน กดข้างบน เวลาเขาไลฟ์สดมันจะแจ้งเตือนนั่นแหละ
คนก็
ฝากด้วยเด้อฝากด้วยแม่ดาแม่ดาฝากเขาด้วย
1,600-500 ฮะ เขาเข้าช่องเขาเข้าช่องค่อยอยู่
น้องแอน น้องแอน นี่กดให้หน่อยสิ
นี่
กดติดตามให้หน่อยสิ
อืม
เอ้า
เออที่ไหนเนี่ย
เรามีเน็ตปะนะ
เอาไม่มีเน็ตบ่
ก็
เอานี้เอาเครื่องนี้
โอ้ ของผู้หญิงนะของผู้จักเหรอ
อะไรอีก
อืม เออ
เขาปล่อยไปให้ยังไปสน
อืมปล่อยปล่อยซะก่อน
นี่นะคะ
แต่รู้เวลาอันคือว่าเขาเอาน้ำขึ้นมันก็ให้เขาเอาพวกเราไปกวาด ปล่อยปล่อยได้แหละเฉยเบิ่งเนาะ
มองไปข้างหลังก็จะมีแต่น้ำนะคะ
อย่าไปสนมัน มันละดังมัน
โอเค ติดตามแล้วนะคะ
เออ
จ้า
นี่จ้ะ
มันละดังลืมมันเดี๋ยวเธอมันดังไปเลย อย่าไปสั่งเลย
มีถึง
อืม เอาแต่อื่นมันเตะ
เอ้ยนี่มัน
อืม
ไม่เห็นพวกเราไป แม่นี่
อืม
เขาไปไหนก็ไปดูคลิปลุงเลยพูดถึงคนนะ
อืม
ในแบบว่า มาด่าพวกเรา
อืม ได้
FC
อืม
มาด่าว่าใจร้าย
ไม่ได้พูดใจร้ายเด้อ ถ้าเขา
เราจะดูเห็นตอนที่ลำบากนี่แหละว่าใครได้
เอ้า
ไม่ได้ลำบาก
ตอนนี้ระหว่างเดินทางอยู่นะคะ โอ้โห มองเห็นน้ำแล้วท่าทางคงจะไม่ลดง่ายเลยนะคะน้ำนะคะ
FC บางคนก็รู้บางคนก็บ่รู้
คงจะเป็นอาทิตย์นู่นแหละค่ะ
เขาก็เลี้ยงเขาเขาชนะ
เพราะว่า FC เขาว่าไม่เห็นมียูทูบเบอร์ที่ไหนเข้าไปให้กำลังใจที่ไป
รับของให้เลย ไม่ชอบเขาว่าเลยนะวันนี้เขาเลยนะ
บอกว่าไปไม่ได้ค่ะ
เราโลก อืม เขาบอกมีเดี๋ยวก็ไม่เห็น
ไปไม่ได้ไม่โพส
แอนแล้วเขาบอกไม่ชอบอันนี้ก็แบบอืมใช่
หนูบอกให้เขาไปดูคลิปลุงเลย
อืม
หนูให้ไปดูคลิปลุงเลยเมื่อวาน
เออ
อ้าวราชินีเป็นไง
แล้วพออันนั้นแล้วมันไม่ได้เพิ่มโพสต์เลยนะไม่ได้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ
ไม่ได้พี่ราชินี